อ่ะครับ สุดยอดโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนิดนึง โอเค
เป็นไง action
ต้องดูต้องยี่ห้อด้วย
ยอดนะ
สุดยอดตังค์ไม่มี ตังค์หมด
ดูงาน
คันน่าใช้มากแบรนด์
หมุนไม่ต้องใครบอก
เลี้ยวนี้ด้วยครับ
แบรนด์บอยแบรนด์ตัวใหม่ของบริษัท
โอ้โหซูมไม่ได้เบอร์
เอาแดง แดงนะ
แป๊บนึง
ไม่เอา
คนของส้มอะไร เขียวอะไร
บัวระวังพันคันเต้นนะ ยกลากพืช
ปลาช่อนครับ
ไอ้เขาอ่ะ
เขาอ่ะ
ไอ้ช่อน
ระวังหลุดนะเบสวัดแน่นเปล่า
ช่อน
โอ้ยหลุดปะเนี่ย อ้าว วางคันหน่อย
tailwalk ครับ